ขอขอบคุณผู้สนับสนุนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนอยากหุ่นสวยต้องยกให้โซโซโน
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะ
คันปากอยากเผือกนะฮะสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ขายดีอีกหนึ่งตัวนะโซโซโน by ขวัญพิรมหลินนะตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าสารสกัดที่ใส่เข้าไปเนี่ยมีเกือบ 20 ตัวนะฮะแต่ว่าตัวพระเอกของเขาเลยคือตัว L-Carnitine L-Carnitine จะไปเร่งการเผาผลาญไขมันนะฮะไม่ว่าจะเป็นต้นแขนต้นขาหน้าขาขาหนีบในขาหนีบนอกนะฮะ
ค่ะ อืม
หน้าเนอร์เนี่ยนะฮะ L-Carnitine ถ้าเราออกกำลังกาย
ค่ะ
เรากิน L-Carnitine ก่อนอาหารหลักๆไปเนี่ยประมาณ10 นาที
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้น 4-5 ชั่วโมงไปออกกำลังกายเขาบอกว่าอาบน้ำเหมือนอาบน้ำเลยเพราะมันจะไปเผาผลาญไขมัน
ค่ะ โห ค่ะ
วิธีการลดความอ้วนและการลดน้ำหนักที่ดีที่สุดก็คือ 1 ควบคุมอาหาร 2 คือการออกกำลังกาย
อืมใช่ใช่
ตัวนี้มันเกี่ยวโยงยังไงเพราะว่าเขาใส่ L-Carnitine
ค่ะ
ชอบออกกำลังกายมันจะผอมลงอัตโนมัติมันจะ burn ถ้าเราออกกำลังกายแล้วกินอาหารให้ครบ5หมู่นะฮะ
อ๋อมันจะ burn อืม ค่ะ
ไม่ต้องไปลดอาหารเช่นสมมุติเรากินเช้าเที่ยงเย็น
อ่ะ
ปริมาณอาจจะเป็นแบบว่าเอาให้มันสมสัดส่วนหน่อยตอนเช้าอาจจะเยอะนิดนึงตอนเที่ยงอาจจะครึ่งนึงตอนเย็นอาจจะครึ่งนึงไม่ใช่กินืเท่ากันหมด
ค่ะ อ ม ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะฮะแต่ไม่ได้ลดไม่ได้หยุดอาหารแต่ยังทานได้นะฮะแต่ว่ามื้อไหนหนักๆทานตัวโซโซโน่เข้าไปนะคุณผู้ชมนะตัวนี้เห็นผลชัดเห็นผลจากไงเห็นผลจากตัวพี่ขวัญเองแล้วก็ตัวลูกเขาด้วย
<laughs> ไม่ได้อดไม่ได้อด ค่ะ อืม
น้องต่อลูกชายหนัก103กิโลนะฮะปัจจุบันหนักเหลือเพียง60กิโลนะฮะออกกำลังกายอย่างหนักด้วยแล้วก็กินโซโซโน่ด้วยเขาบอกว่าเขามีความสุขมากทีแรกลูกแม่เขากลัวลูกเขาจะเป็นไขมันพอกตับ
ค่ะ อืม
แต่สุดท้ายเนี่ยอาการไม่มีนะฮะแล้วก็น้ำหนักดีสุขภาพดีด้วยเช่นเดียวกัน
อ่า ค่ะ
วันนี้มาแล้วพร้อมโปรพิเศษครับ
สำหรับวันนี้ถ้าคุณซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากโซโซโนไปเลย 3 กล่องนะคะลดพิเศษเหลือ 1,350 บาทเท่านั้น และยังแถมฟรีค่ะสเปรย์แบบพกพาอีก 1 ชิ้นด้วย สนใจนะคะโทรเข้ามาได้ที่ 0911199444 ย้ำกันอีกรอบค่ะ 0911199444 ค่ะ
คุณผู้ชมนะเจ้าทุกข์รวมตัวกันแจ้งความแล้วนะฮะเพจดังแฉต่อดาราคุณแม่ท้องขายกระเป๋าแบรนด์เนมปลอม
โอ
งัดห้ลักฐานแน่นเลยทีเดียวฮะ
ตอนนี้ไฟลามทุ่งไปแล้วนะคะหลังจากที่เพจเจ๊มอย108เนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือออกมาแฉว่ามีดาราคุณแม่ท้องนะคะดราม่าขายกระเป๋าแบรนด์เนมตอนแรกก็ว่าขายเกินราคามานะคะแต่ว่าล่าสุดตรวจไปตรวจมากระเป๋าที่เอามาขายเนี่ยเป็นแบรนด์เนมปลอมนะคะก็เลยมีคนเข้าไปแจ้งความกันเลยซึ่งทางเจ๊มอย108เนี่ยเขามีการโพสต์บอกว่ายังหาแจ้งความกันไม่หยุดไม่หย่อนเมื่อคนดังขายกระเป๋าแบรนด์เนมลูกค้าก็ดันเอากระเป๋าไปเช็คว่าปลอมหรือเปล่าสุดท้ายโป๊ะปลอมเฉยแจ้งความแม่เลยกี่คนแล้วที่แจ้งความใจดีกับแม่บ้างนะสงสารแม่
โอ้ย นะฮะแม่ก็จะเจอเหมือนในนี่แหละค่ะ
ค่ะ
แหลมเกตซีฟู้ด
โอ้โห
รวมคะแนน แส
ถล่มเลย
นกว่าปี
ค่ะ
นะฮะหนูพี่แม่ไม่รู้ว่าใครอ่ะหนูพอจะรู้ไหม
อืม หนูไม่กล้าพูดอะแม่
หนูพูดคนเดียวเลยนะคะแต่แม่ไม่พูดนะ
ไม่เอาหนูไม่พูดดีกว่า
เพราะว่าแม่กลัวนอนลาดยาววิลเลจนะคะ
ค่ะหนูก็กลัวด้วยค่ะแม่
ก็ให้น้องเขาไปนอนคนเดียวนะคะ
ค่ะ
คุณแม่อะไรนะดา
ดาราคุณแม่ท้อง
ราคุณแม่ท้องนะฮะดาราคุณแม่ท้องนะฮะอินดี้อินทัศยืนยันไม่ใช่พระเอกซุกลูกซุกเมียฮะ
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งข่าวอักษรย่อนี่นะคะทำให้ขาเผือกเนี่ยเดากันไปต่างๆนานาเลยที่มีเพจดังเพจหนึ่งนะคะเขาออกมาบอกว่ามีข่าวมาซุบซิบของคนในวงการบันเทิงเป็นดาราหนุ่มพระรองมีครอบครัวแล้วแต่ชอบแอบไปทักแชทหลอกกินสาวๆโดยมีการบอกว่าดาราตัวรองเนี่ยมาอ่อยชะนีอีกคนแถมมีเมียมา6 ปีแต่ชอบไปตะเวนบอกสาวๆว่าโสดและด้วยความที่เห็นเป็นดาราก็ทำให้สาวๆบางคนเข้าหาเพราะหลงคารมแบบนี้ซึ่งคุณอินดี้นะคะเขาก็ออกมาถูกโยงเรื่องนี้แล้วก็ยอมรับว่าตอนแรกที่ยังไม่ได้เข้าไปอ่านข้อมูลเนี่ยก็นึกว่าทางเพจออกมาเจาะจงเป็นชื่อเราโดยตรงแต่พอเข้าไปอ่านก็ทราบว่าเป็นเหมือนการจั่วหัวมาให้คนทายแล้วบังเอิญคนที่เข้าไปอ่านก็ทายออกมาเป็นเราอีกยืนยันแล้วก็นอนยันเลยว่าไม่ได้เป็นตามข่าวเพราะว่าส่วนตัวไม่ได้มีลูกหรือว่าซุกเมียเพราะตัวเองก็ยืนอยู่ในจุดที่เรียกว่าไม่สามารถปกปิดข้อมูลได้ในฐานะที่เป็นนักแสดงตลอดจนถึงคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ทำงานในวงการด้วยก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะปกปิดได้ย้อนถามว่าถ้ามันเป็นจริงเนี่ยทุกคนคิดว่าจะสามารถปกปิดได้หรอ
หล่อจัง นะฮะ
อืม
ไม่ได้ดูข่าวเขาดูลูกเขาหล่อฮะ
อืม ใช่ลู
เห็นตั้งแต่เด็กสมัยก่อนเดินงานเมืองทองมากับพ่อเป็นเด็กน้อยอย่างเงี้ย
กหล่อมาก ค่ะ ก็
แล้วโตเป็นหนุ่มแล้วอ่ะ
พ่อก็หล่อแม่ก็สวยแม่
กินไม่ทันแล้วดูสิ
น่าจะเกิดช้ากว่านี้ใช่ไหม
<laughs> ไม่ค่ะเกิดอย่างเงี้ยดีแล้วอินดี้อินทัศน์นี่เป็นลูกของพี่บีธีรพงษ์เหลียวรักวงศ์นะกับคุณฮันดี้ภัสสรบุญเกียรตินะฮะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม
หล่อมากเลย
หล่อหล่อจริงแม่
หล่อมากนะฮะแต่ว่าพ่อหล่อกว่า
ค่ะ
นะฮะแต่ลูกก็หล่ออ่ะ
อืม
ลูกก็ต้องยอมรับว่าหล่ออ่ะนะฮะ
ค่ะ
โอ้ยเห็นแล้วหิว
แต่ว่าสมัยตอนเมื่อก่อนคุณพ่อก็คือฮอตเหมือนกันมากๆเลยใช่ไหมแม่
คาสิโนวา
โอ้โหคาสโนวา
นะฮะมิสเวิลด์จัดแน่คุณผู้ชมนะแต่ว่าเดือนธันวาค่ะ
ค่ะใช่แล้วตอนนี้มีอัปเดตออกมานะคะทาง Instagram นะคะของ Miss Mundo โคลัมเบียเขาออกมาประกาศนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss World ในโคลัมเบียมีการโพสต์ข้อความบอกว่าผู้ที่ได้รับเลือกให้เป็น Miss World โคลัมเบีย 2020 จะได้เข้าร่วมการประกวด Miss World ครั้งที่ 70 ที่จะจัดขึ้นในเดือนธันวาคมนะคะแล้วก็ประเทศเจ้าภาพจะมีการประกาศในสัปดาห์หน้าด้วยเรียกว่าเป็นเวทีแรกเลยในปีนี้นะที่เขามีความเคลื่อนไหวแล้วก็มีกำหนดการประกวดออกมาก่อนเวทีอื่นๆก็ต้องมาลุ้นกันค่ะว่าเจ้าภาพเดิมเนี่ยที่ไทยเคยเสนอเป็นเจ้าภาพจะยังสามารถรับเป็นเจ้าภาพตามที่เคยแถลงได้หรือเปล่า
นะฮะไม่แน่ใจอันนี้ไม่ทราบจริงๆนะว่าจะได้จัดอีกหรือเปล่าที่เมืองไทยเพราะเขามาถ่าย
<laughs>
portrait นะฮะ
อ๋อ
สุดท้ายก็เทย่าโรเจอร์เขานะคะ
อุ๊ยแม่ว่าเทย่าใช่ไหมคะ
ก็เทไปแล้ว
เทแล้วเรียบร้อย
พอเทแล้วบอกว่าจะมาจัด
อืม
2020 ก็ไม่รู้ว่าต้องดูกันต่อไปว่าจะเท
ค่ะ จะเทอีกไหม
ย่าโรเจอร์อีกหรือเปล่านะคะ
อ๋อ
หรือว่าเทเลทัปปี้หรือเทเลคอมเอเชียนะคะแต่ว่าที่แน่ๆในคนไทยยังไม่มีใครได้มิสเวิลด์นะฮะแล้วก็มิสเวิลด์เป็นมงกุฎที่ค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
หลังๆเนี่ยมันยากมาก
เพราะอะไรคะแม่
มันยากจริงๆที่บอกเลย Miss World เนี่ยมันยาก Universe ว่ายากแล้วนะ World นี่ยากยิ่งกว่านะฮะ
อืมอืม หรอ
World นี้ต้องโอ้โหต้องถูกใจเจ้าของเวทีคนเดียว
อ๋อเป็นเรื่องของความชอบจริตอืม
เจ๊จู ใช่เจ๊จูนะฮะหรือจูเลียมอลลี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เจ๊จูนะฮะคนเดียวเท่านั้นนะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย Miss World เนี่ยก็ต้องช่วยระดมทุนหาเงินให้เข้าองค์กรเขานะฮะเพราะเขาเป็นองค์กรในเรื่องของการทำเกี่ยวกับเรื่องของ
การช่วยเหลือ
charity ใช่ฮะงานการกุศลต่างๆนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ต้องพูดเก่งด้วยต้องสวยด้วยแล้วก็ต้องเดินทางได้ทั่วโลกด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญภาษาอังกฤษต้องพูดเหมือนไฟแลบต้องพูดเหมือนภาษาเป็นภาษาหลักเลย
อื ม อืม
ผู้หญิงไทยหลายคนยังสวยก็จริงแต่ภาษาเราไม่เก่งไง
คือติดปัญหาตรงนี้พูดได้แหละแต่ว่าสำเนียงความไว
ไม่ใช่พูดได้บางผู้หญิงไทยสวยแต่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้
ค่ะค่ะ
เราไปแพ้ฟิลิปปินส์ตรงที่ภาษาอังกฤษเราอ่อนแอกว่าเขาไง
อ๋ออืมอืม
ความสวยเนี่ยมันสู้กันได้แหละแต่ว่าภาษานะสู้กันไม่ได้แล้วก็แนวความคิดเนี่ยเรายังเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อย
ค่ะ
ถ้าเราเป็นแนวความคิดแบบฝรั่งนิดนึงมันก็จะดูทันสมัยกว่าเดิมนิดนึงนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมและช่วงนี้ต้องขอขอบคุณโซโซโนครับ
วันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้มเลยค่ะ เพียงแค่วันนี้คุณรับโซโซโนไปเลย 3 กล่องลดพิเศษจากปกติ 1,470 บาท วันนี้ลดให้พิเศษเลยเหลือ 1,350 บาท พร้อมกับแถมฟรีค่ะ สเปรย์แบบพกพาอีก 1 ชิ้นด้วย สนใจโทรเข้ามาได้ที่ 0911199444 ย้ำกันอีกรอบค่ะ 0911199444 ค่ะ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมเปิดประวัติพี่ตัวสรัญยูนะพระเอกผู้จากไปอย่างสงบนะด้วยวัย 59 ปีรายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ